ผมอยากจะสารภาพครับว่าตั้งแต่ทำธุรกิจของตัวเองมาเกือบ 10 ปีเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่ไม่อยากทำเลย นั่นก็คือการทำเงินเดือนนั่นเองครับพอจะเข้าสิ้นเดือนทีไรก็เหมือนสิ้นใจทุกทีครับเพราะว่าผมต้องทำงานหลายขั้นตอนมากๆ ไม่ว่าจะดึงข้อมูลจากเครื่องสแกนนิ้วมาจัดระเบียบใน Excel ใส่วันลาตรวจแล้วตรวจอีกจนปริ้นออกมาเป็นเงินเดือน เสร็จแล้วก็ต้องมาโอนให้แต่ละคนครับไม่พอครับต้องมาทำหักหน้าที่จ่ายหักประกันสังคมในพนักงานอยากจะได้ใบรับรองเงินเดือนใบรับรองสภาพการทำงานอีก บอกเลยว่าเสียเวลาที่เราจะไปพัฒนาร้านอย่างมากครับแต่ครั้นเราจะจ้างพนักงาน HR มาดูแลแทนก็รู้สึกว่าไม่น่าจะคุ้ม แต่นี่ก็คือเหตุการณ์ในอดีตครับ เพราะว่าตอนนี้ร้านผมได้เปลี่ยนมาใช้ระบบ HR ที่ชื่อว่า empeo ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตผมดีขึ้นมาก ไล่ตั้งแต่ไม่ต้องดึงข้อมูลจากเครื่องสแกนนิ้วอีกต่อไป เพราะว่าน้องๆเนี่ยสามารถเช็คอินเข้างานได้เองเมื่ออยู่ในรัศมีร้าน ไม่ต้องทำเงินเดือนเองอีกต่อไป เพราะระบบสามารถคำนวณให้เองแบบอัตโนมัติตามกะที่เรากำหนดไว้ พร้อมทั้งพนักงานยังสามารถทำลางานได้เองผ่านแอปทำให้เราสามารถอนุมัติได้ด้วย และสุดท้ายถ้าน้องทีมงานคนไหนอยากจะได้เอกสารอะไรครับไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนใบรับรองเงินเดือน ก็สามารถทำเรื่องขอผ่านแอปได้เองเลย เราก็แค่อนุมัติแล้วก็จบ ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่านี่คือแค่ความสามารถส่วนหนึ่งของ empeo เท่านั้นเองครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยมีระบบอีกมากมายสำหรับองค์กรที่อยากจะพัฒนาด้านบุคลากร เห็นฟังก์ชันฟีเจอร์เยอะๆแบบนี้ครับ แต่ต้องบอกว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้ม แถมยังมีแผนฟรีให้ทดลองใช้งานได้อีกครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปทดลองใช้งานฟรีได้ที่ลิงก์นี้เลย